สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด แม่น้องชมพู่ ลั่นไม่สนเงิน ถ้าใครจะจ่ายเพื่อจบคดี ลูกตายทั้งคนต้องลงโทษคนผิด แม่น้องชมพู่เผยหากอีกฝ่ายจะยื่นเงินเพื่อจบคดี เหมือนคดีกรณีคดีดาราดังแตงโมนิดา แม่ไม่สนเงิน ชี้ลูกตายทั้งคนต้องลงโทษคนผิด ขอสู้เต็มที่ ยอมไม่ได้ ต้องทวงคืนความยุติธรรม วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม่น้องชมพู่พร้อมด้วยพ่อน้องชมพู่ นายอนามัยวงศรีชา ในฐานะพยานโจทก์และนายชัยพลวิภา จำเลยพร้อมด้วยทนายความได้เดินทางมาที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร เพื่อตรวจหาพยานหลักฐานในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่หายออกจากบ้านกกอกตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และพบศพในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยทนายรัชพลให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ศาลสั่งถอนทีมทนายชุดเก่าของนายชัยพลแล้ว ซึ่งนายชัยพลและแตนได้ยื่นแต่งตั้งทนายชุดใหม่ ยังไม่ทราบจำนวนที่แน่นอน แต่หนึ่งในนั้น มีทนายสุรชัยชินชัย ทนายความคนใหม่ ซึ่งตนไม่เข้าใจว่านายชัยพลและแตนก่อนหน้านี้เคยบอกแล้วว่า ถ้าจะถอดถอนทนายสามารถยื่นดำเนินการเองได้เลย โดยที่ไม่ต้องให้ทนายชุดเก่ามา ซึ่งที่มาวันนี้ก็มาตามหน้าที่ เพราะฝ่ายของแตนยังไม่มาแต่งตั้งทนายชุดใหม่ ถ้าไม่มาก็ถือว่าผิดมรรยาททนายความ แต่กลายเป็นว่ามาช่วยว่าความวันนี้กลับถูกถอดถอนในศาลและแต่งตั้งทนายใหม่ทันที ส่วนตัวคาดว่าอีกฝ่ายเข้าใจคลาดเคลื่อน ส่วนทางด้านของแม่น้องชมพู่ได้กล่าวว่าไม่หวั่นไหวที่อีกฝ่ายตั้งทนายความชุดใหม่ ส่วนกระแสในโลกออนไลน์ที่มีการสมมุติว่าหากอีกฝ่ายจะยื่นเงินเพื่อจบคดีเหมือนกรณีคดีดาราดังหรือไม่นั้นตนหาเงินเองได้ที่ผ่านมาก็หาเองตลอดแต่ลูกเสียชีวิตทั้งคนยอมไม่ได้ต้องทวงคืนความยุติธรรมให้กับน้องชมพู่ จะเอาผิดคนที่ทำให้ลูกตายให้ถึงที่สุด และเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตนได้ทำบุญวันเกิดครบห้าขวบให้กับน้องชมพู่รู้สึกโล่งสบายใจเหมือนน้องมาอยู่ด้วยแล้วได้กลับบ้านมาหาพ่อแม่ ส่วนทางด้านของนายชัยพลผู้ต้องหาคดีของน้องชมพู่ได้โผแนะ คดีของแตงโมดาราสาวตำรวจต้องทำงานอย่างรัดกุมจะได้ไม่มีแพะ สืบเนื่องจากหลายวันที่ผ่านมานั้นได้มีบุคคลที่มีชื่อเสียงและประชาชนทั่วไป ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีของแตงโมเป็นจำนวนมาก นายชัยพลนั้นซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ก็ได้ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นร้อนดังกล่าวด้วยเช่นกัน โดยนายชัยพลได้พูดผ่านช่อง YouTube ส่วนตัวระบุว่าอยากให้ตำรวจทำงานรัดกุมยิ่งขึ้น ต้องเข้าถึงบุคคลในพื้นที่และก็บริเวณที่เกิดเหตุให้ได้มากที่สุดต้องมองไปที่ความจริงว่าคลิปที่กำลังเผยแพร่เป็นคลิปจริงหรือเป็นวันที่เกิดเหตุจริงหรือไม่ ถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องเป็นฆาตกรรมผมเชื่อว่าอีกไม่นานความจริงจะปรากฏเพราะมีคนที่เก่งด้านกฎหมายแล้วก็นักวิเคราะห์ต่างๆก็เริ่มที่จะเข้ามาไม่ต้องรีบนะครับถ้าเป็นความรู้สึกของลุงพลทำทุกอย่างให้กระจ่างช้าหรือเร็วอย่างน้อยก็ขออย่ามีแพ้ก็พอ เรามาต่อกันที่ทางด้านของเพจสถานบันเทิงกันต่อนะคะ โดยเพจสถานบันเทิงได้มีการเขียนบทความถึงประเด็นเรื่องผู้ใดเบิกความอันเป็นเท็จในการพิจารณาคดีต่อศาล ว่างเมื่อไหร่ก็แวะมา ทราบดีว่าทุกท่านอยู่ในช่วงเวลาของการสืบหาพยานหลักฐานอย่างหนัก เท็จต่อศาลผู้ใดเบิกความอันเป็นเท็จในการพิจารณาคดีต่อศาลถ้าความเท็จนั้นเป็นข้อสำคัญในคดีหรือมีโทษถ้าความผิดดังกล่าวข้างต้นได้กระทำในการพิจารณาคดีอาญาหรือมีโทษสูงขึ้น เบิกความเท็จกรณีนี้ต้องมีลักษณะเป็นการยืนยันข้อเท็จจริง ไม่ใช่เรื่องความเห็นหรือการคาดคะเน หรือคาดเดา ดังนั้นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตไม่มีลักษณะเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงไม่เป็นความผิดฐานเบิกความเท็จ ความเท็จนั้นต้องเป็นข้อสำคัญในคดีอาญาข้อสำคัญในคดีหมายถึงข้อความที่เป็นข้อสำคัญที่ทำให้มีอำนาจฟ้องหรือเป็นคำเบิกความที่เกี่ยวกับองค์ประกอบของความผิดที่จะทำให้ศาลลงโทษจำเลย หรือศาลยกฟ้องจำเลยได้ ในการพิจารณาต่อศาลการเบิกความเท็จที่จะเป็นความผิดและมีโทษสูงขึ้นตามกรณีนี้จะต้องเป็นการเบิกความในการพิจารณาคดีอาญาต่อศาล ชั้นไต่สวนอนาถาก็เป็นชั้นพิจารณาของศาลการเบิกความเท็จในช่วงเวลานี้ถือเป็นความผิด ในชั้นไต่สวนขอยื่นคำให้การ จำเลยยื่นคำร้องว่ามีเหตุจำเป็นไม่สามารถยื่นคำให้การได้ทันถ้าเป็นเท็จก็เป็นความผิดฐานเบิกความเท็จได้การเบิกความในชั้นไต่สวนมูลฟ้องถือว่าเป็นชั้นพิจารณาคดีเป็นความผิดโดยเบิกความเท็จในการพิจารณาคดีของศาลไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญาก็เป็นความผิดหากแต่จะมีโทษสูงขึ้นในความผิดที่เกิดในคดีอาญา สิ่งสำคัญก็คือต้องเบิกความในฐานะพยานมิใช่การแถลงหรือให้การในฐานะคู่ความ ดังนั้นถ้าเบิกความในวันนั่งพิจารณาคดีครั้งแรกหรือครั้งใดๆหากเป็นการกระทำในฐานะคู่ความไม่ใช่พยานไม่เป็นความผิดในกรณีนี้ การเบิกความเท็จนั้นความผิดสำเร็จทันทีแม้พยานผู้เบิกความเท็จนั้นยังไม่ลงชื่อจึงถือว่าความผิดฐานเบิกความเท็จเป็นความผิดที่สำเร็จทันทีที่คำเบิกความเท็จนั้นจบลง แม้ว่าคดีหลักจะยอมความกันได้หรือถอนฟ้องไป ก็จะไม่ถือว่าความผิดฐานเบิกความนั้นจบลงไปด้วย ยังคงความผิดฐานเบิกความเท็จนั้นเป็นสำคัญดังเดิม ต้องมีองค์ประกอบภายในเรื่องเจตนาด้วย โดยผู้กระทำต้องรู้ว่าข้อความที่ตัวเองเบิกความเป็นเท็จ ข้อสังเกตในความผิดฐานเบิกความเท็จนั้นไม่มีองค์ประกอบว่าอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย ดังนี้แล้วผลของคดีไม่สำคัญเมื่อองค์ประกอบความผิดแล้วผู้เบิกความเท็จก็มีความผิดแล้ว เบิกความเท็จพร้อมกันไป กับนำสืบหรือแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จโดยกระทำในวันเวลาและคดีเดียวกันและมีเจตนามุ่งประสงค์ต่อผล อย่างเดียวกันก็คือเพื่อให้ศาลหลงเชื่อถือเป็นการกระทำกรรมเดียวที่เป็นความผิดกฎหมายทั้งฐานเบิกความเท็จและนำสืบหรือแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ หรือกรรมเดียวสองกระทง ในความมุ่งหมายอันเป็นสารสำคัญของข้อกฎหมายในฐานความผิดเบิกความเท็จนี้อยู่ที่จะเอาผิดกับผู้เบิกความในข้อสำคัญแห่งคดีด้วยความเท็จเป็นสำคัญเพราะการเบิกความเท็จต่อศาลย่อมมีส่วนทำให้เสื่อมเสียความยุติธรรมได้ ด้วยความปรารถนาดีขณะนี้นับเป็นช่วงเวลาอันอยู่ในขอบเขตของการพิจารณาคดีแล้ว หากได้กระทำการเบิกความอันเป็นเท็จโทษก็จะสูงขึ้น ขอพยานจงรักตนเองให้มากรักความถูกต้องความยุติธรรมให้มากยิ่งขึ้นเพราะนั่นคือที่สุดแล้วในคุณค่าของความเป็นคน ขอจำเลยจงตระหนักในศีลธรรมให้มาก โดยการยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองด้วยเจตนาและการกระทำที่บริสุทธิ์ต่อศาลเพื่อจะได้รับความยุติธรรมเป็นการตอบแทนคุณค่าแห่งความบริสุทธิ์นั้น ความตระหนักในศีลธรรมนั้น หมายรวมถึงการยอมรับในความผิดหากได้กระทำความผิดนั้นด้วยเช่นกันเพื่อจะได้รับความเมตตาบางส่วนเป็นการตอบแทนคุณค่าแห่งศีลธรรมนั้นซึ่งมีอยู่ สถานบันเทิงด้วยความเคารพ